อ่ะโอเคน้องเรามาสู่ part ของระบบไหลเวียนเลือดเนาะอย่างที่บอกไปแล้วว่าอันนี้เนี่ยมันจะออกประมาณ2ข้อเนาะเรื่องที่สำคัญที่สุดเลยก็คือเรื่องของโครงสร้างหัวใจให้น้องไล่ลำดับการไหลเวียนเลือดให้ได้เนาะเวลาแบ่งแบบเนี้ย ตัวของสัตว์เลี้ยงลูกด้วยน้ำนมเนี่ยน้องเขาจะมีหัวใจอยู่ทั้งหมด2ห้องเอ้ยไม่ใช่2ได้ไง2ฝั่งเนาะคือซ้ายและขวาใช่ไหมก็จะมี right atrium right ventricle left atrium แล้วก็ left ventricle เวลาพี่เขียนแบบนี้ต้องดูให้เป็นนะ เพราะฉะนั้นเริ่มต้นก็คือเลือดเนี่ยที่มีคาร์บอนไดออกไซด์สูงจะเข้าทางหัวใจห้อง right atrium ก็คือบนขวาถูกไหม เพราะฉะนั้นเลือดเส้นนี้ชื่อว่าเวนาคาวา เป็นหลอดเลือดในระบบหลอดเลือดดำที่เข้าสู่หัวใจทางบนขวาเนาะ แล้วก็มันจะแบ่งออกเป็น superior vena cava และ inferior vena cava ลักษณะของหลอดเลือดเส้นนี้เป็นเลือดที่มีคาร์บอนไดออกไซด์สูงเนาะ เพราะว่ามันเป็นหลอดเลือดที่รับเลือดมาจากร่างกายไงนึกออกไหม เพราะฉะนั้นมันจะเข้ามาทาง right atrium ดังนั้นเลือดที่อยู่ใน right atrium เนี่ยจะเป็นเลือดที่มีคาร์บอนไดออกไซด์สูง แล้วเลือดก็จะถูกส่งไปยัง RV คือ right ventricle โดยที่ right ventricle เองระหว่าง right atrium กับ right ventricle เนี่ยมันจะมีลิ้นหัวใจกั้น ลิ้นหัวใจอันนี้ชื่อว่า Tricuspid valve ลิ้นหัวใจอันเนี้ยชื่อว่า tricuspid valve เป็นลิ้นที่กั้นระหว่างหัวใจห้อง right atrium และ right ventricle หน้าที่ของลิ้นตัวนี้ก็คือหน้าที่ในการป้องกันเลือดไหลย้อนกลับ ป้องกันเลือดไหลย้อนกลับ หมายความว่าย้อนกลับจากอะไร ย้อนกลับจาก right ventricle กลับไปยัง right atrium นี่คือหน้าที่ของมัน โอเคเนาะ ข้อสอบเคยออกน้องประเด็นพวกเนี้ย เพราะฉะนั้นน้องต้องไล่ลำดับการไหลเวียนตรงนี้ให้ได้เนาะ แล้วเลือดที่อยู่ใน right ventricle เนี่ย มันก็ยังคงเป็นเลือดที่มีคาร์บอนไดออกไซด์สูงอยู่ เลือดจาก right ventricle จะถูกส่งไปยังปอด2ฝั่ง ถูกไหม จะถูกส่งไปยังปอดผ่านทางเส้นเลือดที่ชื่อว่า pulmonary artery ซึ่งเป็นหลอดเลือดที่ออกจากหัวใจเนาะ ไปยังปอดซ้ายแล้วก็ปอดขวา โอเคนะ เพราะฉะนั้น pulmonary artery เลือดในหลอดเลือดนี้ก็ยังคงเป็นเลือดที่มีคาร์บอนไดออกไซด์สูง ลิ้นที่กั้นระหว่างหัวใจห้อง right ventricle แล้วก็หัวใจแล้วก็หลอดเลือด pulmonary artery เนี่ย ลิ้นตัวนี้มันก็คือ pulmonary valve ลิ้นเนี่ยคือ pulmonary valve โอเคนะ จากนั้นมันก็จะเกิดการแลกเปลี่ยนแก๊สที่ปอดแล้วก็กลับเข้าสู่หัวใจไอกระบวนการตรงเนี้ยน้องที่พี่บอกว่ามันมีการแลกเปลี่ยนแก๊สที่ปอดเนี่ยมันก็คือหัวข้อระบบหายใจที่เราเรียนกันเมื่อกี้ไงความดันย่อยของ CO2 ในหลอดเลือดสูงมันก็เลยไหลเข้าสู่ถุงลมปอดแล้วออกนอกร่างกายผ่านการหายใจออกการหายใจออกเกิดจากการคลายตัวของกระบังลมและกล้ามเนื้อยึดกระดูกซี่โครงแถบนอกเห็นไหมเพราะฉะนั้นตอนนี้เวลาเราหายใจเข้าบ้างการหายใจเข้าก็คือการเอาออกซิเจนเข้ามาความดันย่อยออกซิเจนก็เลยสูงขึ้นเนาะแล้วหลังจากนั้นเนี่ยหมายถึงว่าในถุงลมเลือดก็เลยไหลเข้าสู่หลอดเลือดฝอยได้ ตัวหลอดเลือดอันนั้นมันก็เลยเป็นเลือดที่มีออกซิเจนสูงมันจะไหลกลับสู่หัวใจ นี่มันจะไหลกลับสู่หัวใจเส้นนี้เป็นเส้นเลือดที่มี ออกซิเจนสูงเนาะหลอดเลือดตัวนี้ชื่อว่าหลอดเลือด pulmonary vein อ่ะอันนี้ชื่อว่า pulmonary vein ถ้าดูรูปอ่ะมันจะมีฝั่งขวา2เส้นมาจากขวา2เส้นมาจากปอดซ้าย2เส้นเนาะและเทเข้ายัง left atrium อันเนี้ยคือเลือดที่มีออกซิเจนสูงแล้วก็ส่งมายัง left atrium คือซ้ายบนจากซ้ายบนก็จะมีลิ้นอันหนึ่งที่กั้นระหว่างซ้ายบนและซ้ายล่างลิ้นตัวนี้ชื่อว่า bicuspid valve หรือว่า mitral valve ข้อสอบเคยใช้ทั้งสองชื่อนะ หน้าที่ของลิ้นตัวนี้ก็คือมีหน้าที่ในการ ป้องกันเลือดไหลย้อนกลับไม่ให้เลือดจาก LV ไม่ให้เลือดจาก LV ไหลย้อนกลับไป LA ได้นี่คือหน้าที่ของลิ้น bicuspid valve เนาะแล้วจากนั้นเวลาลิ้นตัวนี้มันเปิดเนี่ยมันเหมือนเป็นประตูเลือดจาก LA ก็ถูกส่งไปยัง LV left ventricle และจากนั้น left ventricle ก็จะบีบตัวอย่างรุนแรงเลยเพื่อส่งเลือดไปเลี้ยงส่วนต่างๆของร่างกายดูภาพดีๆนะ left ventricle การบีบตัวของเขาเนี่ยจะแรงมากน้องเพราะว่าเลือดจากหัวใจต้องไปเลี้ยงทุกส่วนของร่างกายได้ไปเลี้ยงสมองได้ไปเลี้ยงขาได้ไปเลี้ยงลำตัวไปเลี้ยงแขนไปเลี้ยงอวัยวะภายในต่างๆได้เพราะฉะนั้นหัวใจห้อง LV เนี่ยก็เลยเป็นหัวใจห้องที่มีผนังกล้ามเนื้อที่หนาที่สุด เขาต้องมีผนังกล้ามเนื้อหนาที่สุดเพื่อที่จะบีบตัว ไปเลี้ยงส่วนต่างๆของร่างกายให้ได้ ถูกไหม และเลือดที่อยู่ในห้องนี้ก็ยังคงเป็นเลือดที่มีออกซิเจนสูงอยู่ดี จากนั้นมันจะถูกส่งไปยังหลอดเลือดเส้นนี้คือหลอดเลือดที่ชื่อว่า aorta หลอดเลือดเส้นเนี่ยชื่อว่าหลอดเลือด aorta เป็นหลอดเลือดที่อยู่ติดกับตัว LV รับเลือดที่มีออกซิเจนสูงจาก LV ไปเลี้ยงส่วนต่างๆของร่างกายเนาะแล้วลิ้นที่กั้นตรงนี้ชื่อว่าลิ้น aortic valve นี่ ลิ้นตรงเนี้ยชื่อว่า aortic valve โอเคนะ ลิ้นตัวนี้ชื่อว่า aortic valve ประมาณนี้ มีประเด็นไหนน่าสนใจอีก อันนี้น้องไปไล่ตรงนี้ให้ได้นะ เพราะฉะนั้นสำคัญมากออกบ่อยมากประเด็นเนี้ยอย่างปีล่าสุดก็ออกมา แต่มันไปประยุกต์นิดนึง แต่เราก็ต้องแม่นตรงนี้ให้ได้ไง ปี 65 ก็ออกมาข้อนึง ปี 64 เนี่ย ถ้าใครไปลองทำข้อสอบเก่ามันออกรูปนี้มาเลย ถ้าใครจำได้เนาะ เราอย่าจำเฉพาะรูปหัวใจแล้ววาดสี่ห้องนึกออกไหมเนี่ยต้องไล่ step ตรงนี้ให้ได้ด้วย โอเคไหมอ่ะ ประเด็นต่อมาที่พี่จะสอน เดี๋ยวพี่ขอดูแป๊บหนึ่งว่าเอาประเด็นไหนดี เอาเรื่องของหลอดเลือดดีกว่าน้อง เวลาเลือดเนี่ยมันออกจากหัวใจ มันจะถูกแบ่งไปเลี้ยงยังส่วนต่างๆของร่างกายเพื่อนำเลือดถูกไหม เพราะฉะนั้นอ่ะเราวาดหัวใจหนึ่งห้องนิดนึง อ่ะสมมุตินี่คือหัวใจเนาะ นี่คือหัวใจ เลือดที่ออกจากหัวใจ เอาหลอดเลือดที่ออกจากหัวใจห้องล่างซ้ายละกันนี่ เป็นหลอดเลือดแดงใหญ่ แล้วมันจะค่อยๆเล็กไปเรื่อยๆ แล้วมันจะแตกแขนงเข้าสู่อวัยวะต่างๆ แล้วมันก็จะแตกแขนงออกเป็นเล็กๆแบบเนี้ย แล้วมันก็จะมีหลอดเลือดอันหนึ่งที่จะมารับสีดำๆ อันนี้ก็คือระบบหลอดเลือดดำ แล้วก็เทรวมเข้าตรงนี้ แล้วก็ส่งกลับเข้าสู่หัวใจห้องขวา อ่ะ โอ้โห แย่มาก อ่ะ ไม่เป็นไร เดี๋ยวเรามาอธิบายกัน อ่ะ เดี๋ยวตรงนี้พี่ลบนิดนึง คือระบบหลอดเลือดของเราเนี่ย ถ้าสมมุติว่าเราแบ่งระบบหลอดเลือดเนาะ มันจะแบ่งออกเป็นระบบหลอดเลือดแดง ระบบหลอดเลือดฝอย และก็ระบบหลอดเลือดดำ พี่จะไล่จากตั้งแต่ออกจากหัวใจเลยนะ อันนี้เราเรียกว่าระบบหลอดเลือดแดง ตรงเนี้ย เราเรียกว่าระบบหลอดเลือดแดง อันเนี้ย ระบบหลอดเลือดแดง ซึ่งระบบหลอดเลือดแดงมันจะไล่ตั้งแต่เอาหลักการก่อน มันคือหลอดเลือดที่ออกจากหัวใจ ไม่ใช่หลอดเลือดแดงทุกเส้นที่มีออกซิเจนสูง มันจะมีเส้นหนึ่งที่มีออกซิเจนต่ำคืออะไร pulmonary artery นั่นคือข้อยกเว้นเนาะ ออกจากหัวใจไล่มาเลยก็คือ aorta aorta นี่ อันนี้คือ aorta แล้วเวลามันแตกไปเลี้ยงในตัวของอวัยวะเนาะ มันจะแตกแขนงออกเป็น artery คือมันจะค่อยๆเล็กลงน้องให้เข้าไปในเนื้อเยื่อได้ จาก artery มาเป็น arteriole นี่คือหลอดเลือดแดงจะไล่มาแบบนี้เลย เห็นไหม เพราะฉะนั้นตรงเนี้ยจะเป็น arteriole แล้ว จากบริเวณ arteriole เนี่ยมันจะมีกลุ่มของหลอดเลือดตรงนี้ เราเรียกตรงนี้ว่า capillary หรือว่าหลอดเลือดฝอย อันเนี้ยคือหลอดเลือดฝอย อันเนี้ยคือหลอดเลือดฝอย แล้วจากหลอดเลือดฝอยมันจะเทรวมเข้าสู่ระบบหลอดเลือดดำ หลอดเลือดดำก็จะไล่ตั้งแต่ ที่อยู่ติดกับหลอดเลือดฝอยเนาะก็คือ venule venule จะอยู่ตรงนี้ มันจะรับเลือดจากหลอดเลือดฝอย แล้วเข้าสู่หลอดเลือด vein จากนั้นเข้าสู่หลอดเลือด vena cava แล้วก็จะกลับเข้าสู่หัวใจ สิ่งที่ข้อสอบออกได้คือข้อสอบถามเรื่องความดันเลือด ข้อสอบถามเรื่องลักษณะเด่นๆของแต่ละหลอดเลือดอ่ะเพราะฉะนั้นเดี๋ยวน้องเปิดหน้าว่างนิดนึง คือเรามีระบบ 3 ระบบใช่ไหม ก็คือระบบหลอดเลือดแดง ระบบหลอดเลือดฝอย แล้วก็ระบบหลอดเลือดดำ ถ้าสมมุติว่าเรามาไล่ตั้งแต่ออกจากหัวใจ หลอดเลือดที่ออกจากหัวใจชื่อว่า aorta aorta จะส่งเลือดไปยัง artery แล้ว artery จะส่งเลือดไปยัง arteriole แล้ว arteriole จะส่งเลือดไปยังหลอดเลือดฝอยคือ capillary เนี่ยมันไล่แบบนี้ไปเรื่อยๆน้อง จาก capillary ก็จะส่งเลือดเข้าสู่ระบบหลอดเลือดดำที่ชื่อว่าตัวแรกที่รับเลือดจาก capillary เนาะก็คือ venule จากนั้นจะเป็น vein และจากนั้นจะเป็น vena cava อันเนี้ยก็จะเป็นหลอดเลือดดำใหญ่ หลอดเลือดแดงใหญ่ก็คือ aorta เนาะ อันนี้คือ vena cava อ่ะ แล้ว vena cava ก็จะเทเลือดเข้าสู่หัวใจ แล้วออกจากหัวใจก็จะเป็น aorta มันไล่แบบนี้ไปเรื่อยๆ ถ้าสมมุติว่าเราไล่ลำดับในเรื่องของความดันเลือด aorta จะมีความดันที่สูงที่สุด แล้วก็ไล่ออกไปเรื่อยๆ ยิ่งไกลออกไปเนี่ยยิ่งมีความดันต่ำ เพราะฉะนั้นอันนี้เราไล่ตาม step ความดันนะ อันนี้คือความดันสูง เพราะว่าหลอดเลือด aorta เนี่ยน้องมันจะมีตัวของกล้ามเนื้อเรียบ กล้ามเนื้อเรียบเด้อไม่ใช่กล้ามเนื้อหัวใจ มันจะมีกล้ามเนื้อเรียบในการบีบตัว เนาะ มันจะมีกล้ามเนื้อเรียบในการบีบตัว เพราะฉะนั้นความดันของมันจะสูงที่สุด แล้วมันจะค่อยๆลดหลั่นลงไปเนาะ aorta artery arteriole capillary venule vein vena cava vena cava อันนี้จะมีความดันต่ำที่สุด ความดันต่ำที่สุด โอเคไหมอ่ะ ต่อมามีอะไรที่น่าสนใจอีก หลอดเลือด capillary บ้าง capillary เนี่ยเป็นหลอดเลือดฝอยที่มีผนังที่บางมาก ถ้าใครเคยดูรูปเนาะ มันจะเป็นลักษณะของหลอดเลือดที่มีผนังเพียงแค่หนึ่งเขาเรียกว่าอะไรนะหนึ่งเซลล์อะคือเป็นผนังของมันเนี่ย สมมติอันนี้คือหลอดเลือดใช่ไหมอันเนี้ยคือ1เซลล์ เนี่ยเป็นแบบเนี้ย แล้วด้านในก็คือทางที่ให้เลือดไหลผ่านแบบเนี้ย เพราะฉะนั้นมันจะบางมากตัวหลอดเลือดฝอย ข้อดีของการบางตรงนี้เนี่ย มันจะทำให้ หนึ่งเลยคือทีละ step พื้นที่หน้าตัดของมันเนี่ยจะหนาที่สุด พื้นที่หน้าตัดจะมากที่สุด พื้นที่หน้าตัดมากสุด มันมีความเล็กแล้วก็บาง ซึ่งคุณสมบัติทั้ง3นี้เนี่ยมันก็เลยทำให้หลอดเลือดฝอยมันเหมาะแก่การแลกเปลี่ยนแก๊สโอเคไหมหลอดเลือดฝอยเนี่ยเหมาะแก่การ แลกเปลี่ยนแก๊ส โอเคนะประมาณนี้ อ่ะต่อมา หลอดเลือดที่น่าสนใจอีกคือ หลอดเลือดดำเวนเนี่ยเป็นหลอดเลือดที่มีลิ้นกั้น ยิ่งบริเวณที่ขาเนี่ยเพราะว่าอะไรเพราะว่าเวลาเลือดเนี่ยน้องมันไหลมายังบริเวณสมมติเลือดจากขาเนาะมันจะต้องไหลกลับสู่หัวใจเพื่อเกิดการแลกเปลี่ยนแก๊สที่ตัวของปอด โอเคไหมเพราะฉะนั้นตัวของหลอดเลือดเวนเนี่ยมันก็เลยหมายถึงว่าทิศทางการไหลของเลือดเนาะมันจะเป็นทิศทางที่ต้านต่อแรงโน้มถ่วงของโลกดังนั้นเนี่ยสมมติเลือดเนี่ยมันไหลขึ้นบนแต่ว่า gravity มันลงด้านล่างเพราะฉะนั้นหมายความว่าอะไรหมายความว่าหลอดเลือดดำจะมีลิ้นกั้นเพื่อป้องกัน เลือดไหลย้อนกลับ ป้องกันเลือดไหลย้อนกลับ จริงๆคนที่ลิ้นพวกเนี่ยมีปัญหาในหลอดเลือดดำเนาะก็จะเป็นในลักษณะของอาการที่เป็นหลอดเลือดขอดที่เป็นเหมือนหลอดเลือดดำๆที่ขาอะไรแบบเนี้ยคนที่ยืนนานๆเนาะ ป้องกันเลือดไหลย้อนกลับ ซึ่งหน้าที่นี้ข้อสอบปีหนึ่งเคยออกเป็นสิ่งที่เหมือนกับในหลอดน้ำเหลือง หลอดน้ำเหลืองก็มีลิ้นเหมือนกัน เหมือนกับหลอดน้ำเหลือง ข้อสอบปีนั้นเขาถามว่าระบบน้ำเหลืองเนี่ยมีความสัมพันธ์กับระบบใดมากที่สุดคำตอบคือหลอดเลือดดำนี่แหละในแง่ที่มันมีลิ้นกั้นตรงนี้ โอเคเนาะ ประมาณนี้ เพราะฉะนั้นถ้าสมมติเราเทียบความดันเลือดเนาะเราเทียบความดันเลือดหลอดเลือดหลอดเลือดระบบหลอดเลือดแดงเนี่ย จะมากกว่าหลอดเลือดฝอยและจะมากกว่าหลอดเลือดดำอันนี้คือเทียบความดันเลือดเห็นไหมเพราะว่าบอกไปแล้วว่าถ้ายิ่งไกลหัวใจเนี่ยคือเลือดมันออกทางเอออร์ต้าไงยิ่งไกลออกไปมันก็จะมีความดันที่ค่อยๆต่ำลงอะไรแบบนี้ โอเคนะอ่ะประมาณนี้ อีกประเด็นหนึ่งที่น่าสนใจก็คือเรื่องของความเร็วในการไหลของเลือดเดี๋ยวเราจดตรงนี้ก็ได้ นี่เราจดหาที่เล็กๆก็ได้เนาะ ความเร็วการไหลของเลือดอันนี้ก็เคยออกข้อสอบ ในส่วนของความเร็วการไหลของ เลือดหรือว่าเซลล์เม็ดเลือดแดงในหลอดเลือดเนี่ยน้อง จริงๆใช้คำว่าเซลล์เม็ดเลือดแดงจะดีกว่าเพราะว่าเลือดมันเหมารวมเยอะเลยเนาะเอาเป็นการไหลของเซลล์เม็ดเลือดแดง ในหลอดเลือด หลอดเลือดที่ไหลได้เร็วที่สุดก็คือหลอดเลือดที่ใกล้หัวใจก็คือมันมีแรงดันเยอะก็คือหลอดเลือดแดง หลอดเลือดแดงจะเร็วกว่าหลอดเลือดดำและช้าที่สุดคือหลอดเลือดฝอย ทำไมหลอดเลือดฝอยช้าสุดก็บอกไปแล้วว่าทางมันแคบมากน้องมันคือมันไหลผ่านไปได้ทีละหมายถึงว่าเซลล์เม็ดเลือดเนาะมันไหลผ่านไปได้ทีละเซลล์ทีละเซลล์เองแต่ในขณะที่หลอดเลือดแดงคือมันหนามากเซลล์เม็ดเลือดแดงอะไรต่างๆมันก็ผ่านไปได้ทีละเยอะๆเพราะฉะนั้นหลอดเลือดฝอยเนี่ยจะมีความเร็วน้อยที่สุดก็คือช้าที่สุด ในเรื่องของการไหลของเลือด โอเคนะอ่ะต่อมา ถ้าสมมุติว่าเราเอาเลือดเรามานี่เอาเลือดออกมาแล้วเราเอาเลือดของเรามาเจาะมันก็จะมีเซลล์อะไรต่างๆที่น่าสนใจเยอะยกตัวอย่างเช่นตัวของเซลล์เม็ดเลือดเซลล์เม็ดเลือดแดงอันนี้ไม่ต้องพูดแล้วเนาะเซลล์เม็ดเลือดแดงมันก็จะมีฮีโมโกลบินไงภายใน แต่ว่าที่พี่จะพูดเพิ่มเติมคือเซลล์เม็ดเลือดขาว เซลล์เม็ดเลือดขาวที่น่าสนใจและเคยออกข้อสอบก็คือเช่นเซลล์เม็ดเลือดขาวที่ชื่อว่า basophil อันเนี้ยจะเกี่ยวข้องกับการแพ้ อาการแพ้ต่างๆเวลาที่เราเป็นภูมิแพ้หรือว่าเราแพ้เกสรดอกไม้หรือว่าแพ้อะไรก็ตามเนี่ย basophil จะสูงมาก เข้าใจไหมคือเขาก็จะให้ตารางน้องมาแล้วถามว่าถ้าสมมุติว่าคนนี้เนี่ยคือจะมีตารางออกมาสมมุตินะสมมุติข้อสอบมันจะเป็นแนวนี้ตลอดเลยสำหรับหัวข้อนี้ก็คือเขามีตารางแล้วก็เขาบอกว่าเขาวัด สารในหลอดเลือดเนาะวัดเซลล์ในหลอดเลือดแล้วก็อันเนี้ยสมมติอันนี้เขาวัด basophil เนาะแล้วเขาก็จะบอกค่าปกติมาว่าค่าปกติมันอยู่ประมาณ 5-10 นะอันนี้ตัวเลขสมมุตินะ แล้วอันเนี้ยคือค่าที่วัดได้ ของคนคนนั้น สมมุติคนนี้วัดได้เป็น20แบบเนี้ยเราก็ confirm ได้เลยว่าอันเนี้ยคือค่า basophil สูง basophil สูงแปลว่ามีอาการแพ้อะไรสักอย่างหนึ่ง มีอาการแพ้ เข้าใจไหมเพราะฉะนั้นถ้าเกี่ยวข้องกับการแพ้เนี่ยนึกถึง basophil เลย นึกถึง อีกตัวหนึ่งคือ eosinophil อันนี้ก็เพิ่งออกข้อสอบไปไม่นานเอง อย่างถ้าเป็น eosinophil เนี่ยน้องมันเกี่ยวข้องกับพยาธิ keyword คือพยาธิ ข้อสอบก็จะให้ตารางมาเหมือนกันแล้วถามว่าใครมีแนวโน้มติดเชื้อพยาธิได้มากที่สุดเขาก็ต้องมี ตัวของ eosinophil สูงเนาะส่วนตัวหมายเลข3อันนี้คือติดเชื้อทั่วไปคือ neutrophil อย่าง neutrophil เนี่ยอันนี้เกี่ยวข้องกับการอักเสบทั่วไปอักเสบติดเชื้อทั่วไป ประมาณนี้ โอเคนะเพราะฉะนั้น3ตัวนี้เนี่ยคือกลุ่มของเซลล์เม็ดเลือดขาวที่เราเรียกว่าเป็นเซลล์เม็ดเลือดขาวที่มี granule อันเนี้ย เป็นเซลล์เม็ดเลือดขาวที่มี granule เราเรียกรวมกันว่า granulocyte เวลาจำพี่จะจำว่าบ้านอีออส ชื่อมันจะแปลกๆนิดนึงเนาะบ้านอีออสคืออะไรบ้านอีออสก็คือ BA ก็คือ basophil N ก็คือ neutrophil EOS ก็คือ eosinophil นี่บ้าน EOS โอเคนะคือเซลล์เม็ดเลือดขาวที่มี granule ส่วนเซลล์เม็ดเลือดขาวที่ไม่มี granule ก็จะประกอบไปด้วย ตัวของอะไรนะ monocyte macrophage อะไรพวกเนี้ยแล้วก็ lymphocyte อันนี้เราค่อยไปว่ากันใน part immune แล้วกันแต่ว่าตัวเนี้ยพี่ไม่ลง detail มากหรอกวันเนี้ยเพราะว่ามัน detail มันเยอะเนาะ สำหรับตัว monocyte และก็ lymphocyte เนี่ยอันนี้เราเรียกว่าเป็น agranulocyte เพราะว่าตัวของมันเนี่ยจะไม่มี granule agranulocyte ประมาณนี้ ส่วนอีกอย่างหนึ่งที่เราจะเจอได้ในส่วนของ ในส่วนของเลือดเราเรียกว่า platelet หรือว่าเกล็ดเลือดสำหรับส่วนของ platelet เนี่ยอ่ะจดนิดนึง platelet เนี่ยน้องมันเกี่ยวข้องกับกระบวนการห้ามเลือดเวลาที่เราเกิดบาดแผลเนาะสำหรับ platelet หรือว่าเกล็ดเลือด ประมาณนี้ มันจะเกี่ยวข้องกับการแข็งตัวของเลือด มันจะเกี่ยวข้องกับการแข็งตัวของเลือดเกล็ดเลือดเนี่ยมันไม่ได้เป็นเซลล์นะเราไม่เรียกมันว่าเซลล์มันเป็นเพียงแค่เหมือนเศษซากของเซลล์ไซโตพลาซึมของเซลล์อะไรแบบเนี้ยเพราะฉะนั้นตรงนี้เนี่ยมันก็ไม่ใช่เซลล์เนาะโดยที่เวลาที่เราเสียเลือดมากเวลาที่เราเกิดแผลอะ เวลาที่เราเกิดแผลสิ่งที่เกิดขึ้นก็คือเราต้องทำยังไงก็ได้เพื่อไม่ให้เลือดของเราเนี่ยมันไหลออกไปด้านนอก get ไหมเพราะว่าเดี๋ยวเราก็จะเสียเลือดมากได้ดังนั้นเมื่อเราเกิดแผลปุ๊บตัวของเกล็ดเลือดเนี่ย มันจะไปทำปฏิกิริยากับสิ่งที่เราเรียกว่า clotting factor ก็คือมันจะไปทำปฏิกิริยากับพวกแคลเซียมพวกวิตามิน K พวกเนี้ย อันเนี้ยมันจะไปทำปฏิกิริยากับกลุ่มนี้แล้วเมื่อมันทำปฏิกิริยากับกลุ่มนี้เสร็จแล้วเนี่ยมันจะไปเปลี่ยนไอตัวของโปรทอมบิน ให้กลายไปเป็นทรอมบินข้อนี้ก็ไม่ออกนานแล้วนะประเด็นเนี่ยก็น่าสนใจ เนี่ยให้เปลี่ยนไปเป็นทรอมบิน แล้วจากนั้นทรอมบินเนี่ย มันก็จะไปเปลี่ยนไฟบริโนเจน ให้กลายไปเป็นไฟบริน จากนั้นไฟบรินเนี่ยมันจะเป็นลักษณะเหมือนเส้นใยแล้วมันก็จะไปอุดบาดแผล เนี่ยมันก็จะไปอุดบาดแผลที่เกิดขึ้นเพื่อป้องกันไม่ให้เราเนี่ยเสียเลือดมาก โอเคไหมเพราะฉะนั้นอันนี้เนี่ยเราก็ ต้องจำ step ตรงนี้ให้ได้เนาะข้อสอบมันก็ออกตรงตัวเลยน้อง ข้อสอบอย่างที่พี่เคยบอกว่าแคลเซียมมีปัจจัยมีความสำคัญยังไงบ้าง อันนี้ก็เคยออกข้อสอบไปแล้วเนาะแคลเซียมเกี่ยวข้องกับการ synapse แคลเซียมเกี่ยวข้องกับการแข็งตัวของเลือด แล้วเดี๋ยวน้องจะได้เรียนอีกว่าแคลเซียมเกี่ยวข้องกับการหดตัวของกล้ามเนื้อได้ด้วยเนาะแล้วเวลาที่เลือดออกเวลาเราเกิดแผลเนี่ยเราต้องห้ามเลือดทำให้เลือดเนี่ยมันมีการแข็งตัว หลักการก็คืออ่ะมันก็จะทำให้ตัวเกล็ดเลือดเนี่ยไปทำปฏิกิริยากับพวกแคลเซียม พวกวิตามินเคเพื่อเปลี่ยนโปรทรอมบินให้กลายเป็นทรอมบินและทรอมบินจะเปลี่ยนไฟบริโนเจนให้เป็นไฟบริน ต้องจำ step ตรงนี้ให้ได้ ข้อสอบเคยถามคำนี้เขาถามว่าปัจจัยสุดท้ายที่ทำให้เลือดแข็งตัวคือใคร ก็คือไฟบรินไง อันเนี้ยคือปัจจัยสุดท้ายที่ทำให้เลือดแข็งตัว โอเคไหม ปัจจัยสุดท้าย ที่ทำให้เลือดแข็งตัวคือไฟบริน ปัจจัยสุดท้ายที่ทำให้เลือดแข็งตัวคือไฟบริน โอเคเนาะ เพราะฉะนั้นอันนี้ก็ไม่ออกนานแล้วและพี่ว่าก็น่าสนใจแหละสำหรับเรื่องเลือดเนาะ เขาอาจจะเจาะเลือดมาในข้อสอบหมายถึงไม่ได้เจาะจริงนะหมายถึงว่าให้รูปมาแบบเนี้ยแล้วถามคุณสมบัติแต่ละเซลล์ก็ได้ ให้รูปมาสักรูปเดียวแล้วก็ถามไปทั้งหมดเลย ถามทั้งเซลล์เม็ดเลือดแดงเม็ดเลือดขาวเกล็ดเลือดกลไกต่างๆพวกนี้เนาะเฮ้ยแต่ว่าเดี๋ยวนะ platelet เนี่ยมันจะไปอยู่ใน choice หนึ่งของปีล่าสุด ประมาณนั้น แต่ก็น่าสนใจนะออกซ้ำได้ แต่ประเด็นของระบบไหลเวียนเลือดที่พี่ว่าออกแน่ๆก็คือหน้านี้ เรื่องการไหลของเลือดเนี่ยทิศทางการไหลตรงนี้น้องไปจำเนาะให้ได้แล้วก็ไล่ step ให้ได้ เข้าใจที่มาที่ไป โอเคนะอ่ะประมาณนี้จบ